สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP แปดสิบสาม นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องราวต่างๆนานาครับทั่วโลกทุกโซเชียลครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับข่าวนั้นนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยวันนี้มีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างนะครับไปไปดูกัน เจอแหวนทองยี่สิบวงครับลูกโทรถามแม่ได้คำตอบสุดช็อกครับลูกสาวทำความสะอาดบ้านครับเจอแหวนทองยี่สิบวงในถังขยะห้องแม่นะครับเมื่อโทรถามกลับได้คำตอบสุดช็อกนะครับเดี๋ยวไปดูนักข่าวย่อแล้วก็น้ำข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า หญิงสาวชาวเวียดนามครับช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านครับขณะเก็บกวาดใต้เตียงครับพบถังขยะที่มีแหวนทองเกือบยี่สิบวงซ่อนอยู่ครับพอโทรถามแม่ได้คำตอบสุดช็อกว่าให้เอาไปเก็บไปวางที่เดิมนะครับโดยแม่วัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับชอบสะสมของและมักซ่อนไว้ที่ต่างๆนะครับในบ้านครับโดยไม่ได้บอกใครทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นไวรัลในช่วงที่ราคาทองพุ่งสูงนะครับหลายคนแซวว่าอยากขยันทำความสะอาดบ้างเผื่อเจออะไรแบบนี้ครับ เรื่องราวนักข่าวเต็มนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับโลกออนไลน์ของเวียดนามครับกำลังฮือฮากับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านครับแล้วบังเอิญพบแหวนทองคำเป็นจำนวนมากในถังขยะนะครับเรื่องราวนี้ครับเธอได้โพสต์เล่าว่านะครับเมื่อแม่ไม่อยู่บ้านเธอเลยขยันลุกขึ้นมาทำความสะอาดแต่ดันเจอของดีซะงั้นครับจากนี้มีแรงบันดาลใจให้ขยันเก็บบ้านขึ้นอีกเยอะครับพร้อมแนบภาพทองที่ค้นพบนะครับ และเรื่องราวนี้ครับโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาทองพุ่งสูงในช่วงเวลานี้ครับหลายคนแซวว่าแบบนี้ต้องขยันทำความสะอาดบ้านบ้างแล้วแหละ และเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณหุยตู่นะครับจังหวัดเกียนซางนะครับโดยเธอเล่าให้เวียดนามเน็ตนะครับฟังว่านะครับพบทองจำนวนนี้เมื่อวันที่สองเมษายนนะครับขณะที่กำลังทำความสะอาดในบ้านนะครับและเรื่องราวนี้ครับวันนั้นครับแม่ของเธอครับเดินทางกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อไปไหว้บรรพบุรุษนะครับเธอจึงถือโอกาสเก็บกวาดบ้านครับเมื่อลองกวาดใต้เตียงของแม่นะครับก็พบถังขยะใหญ่ใบหนึ่งครับตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นของที่แม่ใช้ทิ้งซองยานะครับเพราะเธอต้องกินยาเป็นประจำจึงหยิบถังขยะนั้นเพื่อจะไปเททิ้งครับ แต่ทันใดนั้นเองนะครับเธอก็ได้ยินเสียงโลหะกระทบกันและเมื่อเปิดออกดูนะครับก็ต้องตกตะลึงครับข้างในมีแหวนทองหนัก หนึ่งถึงสอง และห้าสลึงครับรวมกันครับยี่สิบกว่าวงนะครับ และจากที่คุณตู่ครับเห็นแหวนทองครับจึงรีบโทรหาแม่ทันทีครับเพื่อบอกเรื่องที่เจอครับแต่กลับต้องประหลาดใจกับคำตอบของแม่นะครับถ้าเจอที่ไหนก็ให้กลับเอาไปวางที่เดิมแล้วขับรถมารับแม่เดี๋ยวนี้เลยโอ้โหแม่และในเรื่องราวนี้ครับเธอต้องพยายามเกลี้ยกล่อมแม่ว่าเธอจะเก็บทองไว้เป็นอย่างดีและขอให้แม่อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดให้ครบในเวลาช่วงเทศกาลเชงเม้งก่อนค่อยกลับมาและเรื่องราวนี้ครับแม่ของคุณตู่นะครับปีนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับชอบซื้อทองสะสมครับเธอเองก็มักซื้อทองให้เป็นของขวัญให้แม่เมื่อเป็นโอกาสพิเศษตลอดทั้งปีนะครับเธอรู้ว่าแม่ชอบซ่อนทองไว้ตามที่ต่างๆในบ้านครับและเธอไม่เคยถามถึงครับจนกระทั่งมาพบกับตาตัวเองว่าครั้งนี้แม่ซ่อนทองไว้ในถังขยะนะครับ สุดยอดมากครับคุณแม่ พ่อผัวสารภาพความลับครับที่ห้ามลูกสะใภ้บอกใครรู้นะครับลูกสะใภ้เป็นงงพ่อผัววัยเจ็ดสิบครับเรียกเข้าห้องเผยความลับที่ห้ามไม่ใครรู้ครับแม้แต่ลูกชายของตัวเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับลูกสะใภ้รู้สึกอึดอัดเมื่อพ่อสามีวัยเจ็ดสิบปีครับเรียกเข้าไปในห้องส่วนตัวพร้อมให้เก็บเงิน สองแสนหกหมื่น บาทนะครับไว้เป็นความลับไม่ให้บอกให้ใครรู้ว่าแม้แต่สามีของเธอด้วยความสงสัยเธอจึงแอบติดตามพ่อสามีครับและเพราะว่าเขาไปเยี่ยมผู้หญิงคนหนึ่งและเด็กชายคนหนึ่งที่ดูสนิทสนมกันครับในเวลาต่อมาเมื่อเธอสอบถามพ่อสามีก็ยอมรับว่านะครับผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตไปเขาจึงช่วยเหลือครอบครัวนั้นลับๆเพราะไม่อยากให้คนในบ้านเข้าใจผิดสุดท้ายลูกสะใภ้แนะนำให้เปิดเผยความจริงและเมื่อพ่อเล่าความจริงให้ครอบครัวฟังทุกคนต่างเข้าใจเห็นใจและร่วมมือกันช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปนะครับ ลูกสะใภ้รู้สึกอึดอัดครับเมื่อพ่อสามีวัยเกือบเจ็ดสิบปีครับเรียกเข้าห้องแล้วพูดว่าเรื่องนี้อย่าให้ใครรู้บทสรุปหักมุมครับเมื่อความลับถูกเปิดเผยนะครับเรื่องราวนี้เธอก็บอกไว้ว่านะครับหลังจากเข้าใจเรื่องนี้ฉันก็ไม่อยากเก็บความลับนี้ไว้อีกต่อไปโดยเรื่องราวนี้ครับถูกแชร์โดยบัญชีผู้ใช้ที่ไม่เปิดเผยตัวตนในโซเชียลมีเดียครับโดยชีฮูนะครับประเทศจีนครับเรื่องราวเกี่ยวกับข้อเสนอที่ไม่คาดคิดว่าพ่อสามีจะทำให้ลูกสะใภ้รู้สึกสับสนนะครับและในเรื่องราวนี้นะครับเจ้าของโพสต์นะครับเล่าว่านะครับฉันแต่งงานกับสามีมาเกือบสามปีนะครับใช้ชีวิตแต่งงานโดยรวมค่อนข้างราบรื่นครับสามีของฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบดูแลครอบครัวและใส่ใจภรรยาและลูกๆเราอาศัยกันอยู่กับพ่อแม่สามีที่มีอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีในบ้านหลังใหญ่ในเมืองทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีจนกระทั่งวันหนึ่งพ่อสามีเรียกฉันเข้าไปในห้องส่วนตัวแล้วพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ฉันตกใจ เรื่องนี้ห้ามให้ลูกชายของฉันรู้โหผมก็ตกใจนะครับเนี่ยและเรื่องราวนี้ครับคำพูดนั้นทำให้ฉันตกตะลึงทันทีและในหัวของฉันคิดไปหลายเรื่องพ่อสามีกำลังจะบอกเรื่องอะไรและความลับที่น่าสะพรึงกลัวหรือเปล่าเขากำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินหรือมีอะไรที่ต้องปิดบังโอ้โหไปเรื่อยเลยฮะและเรื่องราวนี้ครับพ่อสามีของฉันมองด้วยสีหน้าจริงจังและขอให้ฉันนั่งลงจากนั้นเขาก็หยิบซองจดหมายนั้นหนาออกจากลิ้นชักแล้ววางไว้ตรงหน้าฉันมันคือเงินจำนวน สองแสนหกหมื่น บาทพ่ออยากให้ลูกเก็บไว้ให้พ่อสักพักอย่าให้ใครรู้โดยเฉพาะสามีของลูกเขาพูดออกแบบนี้ครับและในเรื่องราวนี้ครับเมื่อฉันเห็นหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยและลังเลพ่อสามีก็พูดต่อพ่อมีเหตุผลส่วนตัวพ่อไว้ใจลูกเลยขอให้ลูกช่วยเรื่องนี้แต่ลูกต้องเก็บเป็นความลับเรื่องนี้ให้ดี และในเรื่องราวนี้ครับตอนนั้นนะครับฉันรู้สึกสับสนมากหากรับคำขอฉันจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ถ้าปฏิเสธก็กลัวว่าจะทำให้พ่อสามีไม่สบายใจหรือไม่พอใจถึงแม้ว่าจะพยายามทำให้ถึงที่มาของเงินหรือทำให้รู้ว่าจุดประสงค์ของการใช้แต่เขาก็ยังคงเงียบและบอกว่าจะอธิบายในโอกาสที่เหมาะสมแต่อย่างไรก็ตามเขาย้ำเสมอว่าฉันต้องเก็บเป็นความลับให้ได้ให้ดีด้วยและในเรื่องราวนี้ครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับรู้สึกหนักใจมากนะครับโดยเจ้าของเรื่องนี้เล่าต่อว่าฉันไม่กล้าบอกสามีแต่ฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับเงินจำนวนนี้ครับทุกครั้งที่เห็นพ่อสามีฉันจะรู้สึกกดดันกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแต่ไม่กล้าจะถามอะไรเพิ่มเติมและในคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังกินข้าวด้วยกันฉันเห็นพ่อสามีดูเหมือนจะลังเลจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ยังคงเงียบและในระหว่างมื้ออาหารจู่ๆสามีของฉันก็พูดถึงเรื่องที่เห็นพ่อมักจะออกไปข้างนอกอยู่บ่อยๆจนทำให้เขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของพ่อแต่เมื่อพ่อสามีกลับยิ้มเล็กน้อยแล้วหลีกเลี่ยงจะตอบคำถามนั้นฉันก็รู้สึกใจเต้นเร็วกว่าปกติเพราะกลัวว่าจะมีความลับอะไรที่กำลังจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าโอ้โหและในเรื่องราวนี้ครับเห็นว่ามีเรื่องที่ซับซ้อนฉันจึงตัดสินใจตามสังเกตพ่อสามีว่าเขากำลังทำอะไรมีวันหนึ่งเมื่อเขาถือกระเป๋าออกไปข้างนอกฉันก็ตามเขาไปอย่างเงียบๆและเขาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในชานเมืองและสิ่งที่น่าสนใจก็คือประตูหลังนั้นมีผู้หญิงวัยกลางคนและอีกคนคนหนึ่งกำลังพาลูกชายวัยสิบขวบออกมายืนและฉันแทบจะกั้นหายใจเมื่อเห็นพ่อสามี เบาๆลูบหัวเด็กคนนั้น และในเรื่องราวนี้ครับภาพนั้นทำให้ฉันมีความคิดและคำถามมากมายฉันอยากรู้ตัวตนของผู้หญิงคนนั้นและเด็กชายคนนั้นและที่สำคัญฉันอยากรู้ความสัมพันธ์ของพวกเขากับพ่อสามีเป็นอย่างไรและเกี่ยวข้องกับความลับที่พ่อสามีขอให้ฉันเก็บเงินและไม่ให้บอกสามีใช่หรือไม่โห และคำสารภาพของพ่อสามีครับ ฉันไม่สามารถรอได้อีกต่อไปครับ คืนนั้นหลังมื้ออาหาร ฉันตัดสินใจถามพ่อสามีไปตรงๆ และฉันก็บอกว่าฉันเห็นเขาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง และมีท่าทีเหมือนสนิทสนมกับเด็กชายคนหนึ่งด้วย และในเรื่องราวนี้ครับทางพ่อสามีได้ยินเช่นนั้นครับ พ่อสามีก็ถอนหายใจออกมาอย่างยาวๆครับ และเขาก็มองไปไกลๆสักพักก็พูดขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเพื่อนสนิทของพ่อในอดีต และเมื่อเขาประสบอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิต เธอและเด็กคนนี้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะสัญญาว่าพ่อจะช่วยเหลือพวกเขา แต่ไม่อยากให้ใครรู้ เพราะกลัวแม่ของลูกจะเข้าใจผิด และอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ในเรื่องราวนี้ครับ ผู้เล่ายังบอกว่าฉันอึ้งที่แท้ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างเงียบๆ พ่อสามีเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูดมาก แต่มีจิตใจที่ดีงามและเอื้ออารี ซึ่งตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้ขอเงินฉันให้เก็บไว้ให้ และเขาไม่อยากให้แม่สามีหรือสามีรู้ เพราะกลัวว่าทุกคนจะไม่เห็นด้วย และรู้สึกไม่สบายใจที่เขาใช้เงินจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือคนอื่น และเรื่องราวนี้ครับหลังจากที่เขาเข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ไม่อยากเก็บความลับนี้อีกต่อไป จึงบอกกับพ่อสามีว่าควรบอกเรื่องนี้กับแม่สามีและสามีของฉัน เพราะพวกเขาก็ควรและมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนี้ และเขาคงเข้าใจและร่วมมือกับพวกเรา และในตอนแรกเขาก็ลังเล แต่หลังจากที่คิดหลายวันเขาก็ยอมรับและโอเคกับสิ่งนี้ เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ วันสุดสัปดาห์วันนั้น ครอบครัวเรานั่งทานข้าวด้วยกัน พ่อสามีได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังตามที่ฉันคาดไว้ แม่สามีรู้สึกแปลกใจและไม่ค่อยพอใจในตอนแรก แต่เมื่อเขาเข้าใจสถานการณ์ของผู้หญิงคนนั้น เธอก็เริ่มเข้าใจกันและเห็นใจในการกระทำของพวกเขา และในเรื่องราวนี้ส่วนสามีของฉันที่พ่อสามีเน้นย้ำให้ฉันเก็บความลับนั้นกลับแสดงออกอย่างให้ฉันประหลาดใจมากๆ เขาอึ้งและน้ำตาคลอ ขอโทษพ่อและบอกว่าเขารู้สึกชื่นชมและเคารพในสิ่งที่พ่อสามีกำลังทำไม่เพียงเท่านั้น เขายังเสนอทั้งครอบครัวเราช่วยเหลือกับครอบครัวของเพื่อนรักของพ่อด้วยนะครับโอ้เรื่องราวนี้ครับหลังจากทุกอย่างจบลงครับ ฉันเข้าใจว่าบางครั้งผู้ใหญ่ก็มีเหตุผลเฉพาะตัวในการเก็บความลับบางอย่าง ไม่ใช่ทุกคนต้องการเงียบเป็นเรื่องที่จะไม่ดีนะครับ บางครั้งพวกเขากำลังปกป้องใครสักคนหนึ่ง หรือพยายามจะหลีกเลี่ยงการทำร้ายคนในครอบครัว และฉันก็เข้าใจว่าการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัว ความลับที่มาจากจิตใจที่ดี ถึงแม้จะเป็นความตั้งใจที่ดี แต่ก็สามารถเข้าใจผิดและสร้างสถานการณ์ที่ผิด เกิดความห่างเหิน และไม่สามารถอธิบายให้ชัดเจนขึ้นได้นะครับ และในเรื่องราวนี้ครับ หากมองย้อนกลับไปทั้งหมดนะครับ ฉันรู้สึกโล่งใจอยากที่สามารถคลี่คลายในทางที่ดีได้ และที่สำคัญครับ ฉันได้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับพ่อสามีของฉัน เขาคือผู้ชายเพียงไม่กี่คนที่เคร่งขรึมและพูดน้อย แต่ยังมีจิตใจที่ดี และเต็มไปด้วยเมตตา โอ้โห ตบมือเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเรื่องเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณฮะ